คุณหอบเสื้อผ้าไปถ่ายละครคือมูลค่ารวมๆเนี่ยหลักล้านเลย
ต้องบอกว่าเป็นบางซีนที่มันจะเกิดขึ้นครับ เพราะว่าหลาย ๆ ซีนภายในเรื่องมันจะเกี่ยวกับแฟชั่นมาก ๆ แล้วมันจะเกี่ยวกับการโชว์การแบบประกวดแฟชั่น การที่มีรันเวย์ต่างๆแล้วเราก็ในฐานะที่เป็นเจ้าของ
อ่าฮะ อ่าฮะ
หรือว่า
เล่นเป็นเจ้าของบริษัทแฟชั่น
เล่นเป็นเจ้าของบริษัทแฟชั่น
จะมาแต่งตัวไก่กาเล่อย่างเงี้ย
เราก็ต้องเอาแบบ
ไม่ได้
ของที่มันจริง ๆ จัง ๆ มาอยู่ในซีนอะไรเงี้ยครับ
<laughs> หลักล้านจริงไหม
ก็จริงแหละ
ไหนมีชุดไหนที่เราแบบภูมิใจนำเสนอบ้างเฮ้ยถ้าเป็นเจ้าของแฟชั่นผมว่าชุดเนี้ยผมว่าเป๊ะมากเลย
อ่ะก็ถ้าสมมติเป็นซีนแรกๆครับผมที่ทุกคนจะได้ดูไปเรียบร้อยใช่ได้ดูไปเรียบร้อยแล้วใช่ก็จะเป็นสูทจากเซนย่าครับซึ่งเซนย่าเขาจะเป็นแบรนด์ที่ละเอียดเรื่องตัวผ้ามาก
ซีนเปิดตัวมันต้องเป๊ะนะ สัญญา
คือเขาจะมีเป็นบริษัททอผ้าของเขาเองครับผมซึ่ง
อู้
เป็นการ outsource ให้กับหลาย ๆ แบรนด์ที่เป็น high brand ด้วยนะครับอย่างผมทำงานกับบอสเยอะ
เป็น high brand
บอสเนี่ยจะมีคอลเลกชันชื่อคาเมลเป็นคอลเลกชันที่เหมือนเป็น high-end ของเขา ซึ่งมีกางเกงตัวหนึ่งที่ก็ถูกใช้ผ้าจากบริษัทเซนย่าเนี่ยแหละในการทำเป็นกางเกง แต่ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็เอาเป็น complete look ของเซนย่าไปเลย
กางเกงตัวนั้นราคาเท่าไหร่ฮะ
น่าจะเกือบแสนเหมือนกัน
เกือบแสน
แต่รวมสูทด้วยก็200,000อะไรอย่างเงี้ย ก็
ห้าชุดก็ล้านหนึ่งแล้วนะพี่เกลือ
จริง